สวัสดีค่ะ วันนี้ยายมาเที่ยวในเมือง <laughs> ตอนกลางคืนพี่น้อง <laughs> ออกมาหาเล่นยามกลางคืนอากาศดีๆจ้า เบิ่งเซเว่นอีเลฟเว่น คันแม่นคืออยู่ในบ้านเราคือสิดีคักยามหิวก็ย่างเข้าเซเว่นแต่อยู่นี่บ่คือจ้ะ อยู่นี่ไม่คือเลยจ้ะ ต้องทำกินเองนะคะ รถแทรมกำลังมาจ้า ยายกำลังสิได้ไปแล้วเด้อจ้ารถแทรมมาแล้วจ้า นี่รถแทรมรุ่นเก่าเด้อพี่น้อง มีสองรุ่นรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นนี้ขึ้น สำหรับเวลาเรามีสัมภาระนี่ขึ้นลำบากจ้ะมันเป็นบันไดสองชั้นอีกรุ่นหนึ่งนี่มันจะเป็น รุ่นใหม่นี่จะขึ้นง่ายค่ะมันสิเสมอพื้นเสมอพื้นดินเนาะค่ะเราก็สามารถจะเอารถเข็นเราขึ้นได้เลยจ้ะ ยายมักขี่รุ่นใหม่รุ่นเก่ายายบ่มักเพราะว่ายายไปไสมาไสยายมีรถเข็น อันนี้เป็นโรงพยาบาลเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่คือโรงพยาบาลของเมลเบิร์นนะคะ เมลเบิร์นตอนกลางคืนนะคะแต่ว่าทุ่มกว่าแล้วค่ะยังบ่ทันได้ค่ำปานใดยังบ่มืด หน้านี้เวลามันจะเปลี่ยนนะคะห่างจากเมืองไทยเราสี่ชั่วโมง เสาร์แรกของเดือนตุลาเวลาจะเปลี่ยนจ้ะ เสาร์แรกของเดือนตุลาแล้วก็เสาร์แรกของเดือนเมษาเวลาจะเปลี่ยน ช่วงนี้จะเปลี่ยนห่างจากเมืองไทยสี่ชั่วโมงนะคะ ยายกำลังจะรอรถแทรมเข้าไป เดี๋ยวรถแทรมยายก็มาแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ